แม่ลั่นไว้ใจบังแจ็ค 100% เผยคุยกันทุกวันไม่กังวลตำรวจเรียกสอบปมมือถือ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 7 มิถุนายน 2565 ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงได้เชิญตัวนางพนิดาหรือคุณแม่แตงโมมาให้การในฐานะพยานในคดีของกระติกที่เคยมาแจ้งความเอาผิดผู้ที่โพสต์ภาพและข้อความกล่าวหาตัวเองและบุคคลบนเรือสปีดโบ๊ทพร้อมให้สืบสวนหาบุคคลปริศนาวิดีโอคอลผ่านไลน์หลังไปออกรายการโทรทัศน์ส่งภาพส่วนตัวของแตงโมพลตำรวจโทกรชัยกล่าวว่าเบื้องต้นจะใช้เวลาในการสอบปากคำคุณแม่เพียงคนเดียวนานหลายชั่วโมงเพราะมีข้อซักถามราว 30 คำถามโดยการเรียกคุณแม่มาสอบปากคำในครั้งนี้เพราะคุณแม่เป็นผู้ส่งโทรศัพท์ของแตงโมซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญไปให้บังแจ๊กก่อนที่บังแจ๊กจะเอาข้อมูลในโทรศัพท์ของแตงโมไปโพสต์ลงในโซเชียลทำให้เกิดความเสียหายเบื้องต้นทางตำรวจไซเบอร์ได้ประสานไปยังเฟซบุ๊กประเทศไทยแล้วว่าให้ระงับบัญชีของแตงโมในประเทศไทยทั้งหมดแต่บังแจ๊กก็ยังไปเปิดเฟซบุ๊กในอเมริกาด้วยซึ่งในส่วนนี้อยู่ระหว่างประสานไปยังอเมริกาเนื่องจากทำให้เกิดความเสียหายและเสื่อมเสียแม้จะเป็นบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วก็ตามขณะนี้โทรศัพท์อยู่กับบังแจ๊กยังไม่มีการส่งกลับมาตามที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งประเด็นนี้จะต้องสอบถามคุณแม่แตงโมว่าได้คืนมาแล้วหรือไม่การส่งไปให้มีค่าตอบแทนกลับมาหรือไม่ให้ด้วยความเสน่หาหรือเพื่อการใดรวมถึงจะต้องตรวจสอบบัญชีของคุณแม่แตงโมและบุคคลใกล้ชิดด้วยเพราะเหตุใดทำไมจึงส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ๊กซึ่งเป็นคนนอกประเทศโดยจะสอบทุกมิติและตอบข้อสงสัยของสังคมให้ได้แม้ว่าตามกฎหมายคุณแม่จะเป็นผู้จัดการมรดกก็ตามต่อมาเวลา 10:30 น.แม่แตงโมได้เดินทางมาถึงโดยมีนายอัจฉริยะพาเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยแม่แตงโมเปิดเผยเพียงสั้นๆว่าตอนนี้ยังไว้ใจบังแจ๊ค 100% เพราะบังแจ๊คมีเพื่อนอยู่ที่ประเทศไทยเยอะมากทุกวันนี้ยังมีการติดต่อคุยกันทุกวันส่วนประเด็นที่จะได้โทรศัพท์คืนจากบังแจ๊คหรือยังเดี๋ยวจะลงมาให้สัมภาษณ์ภายหลังจากขึ้นไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ